อุ๊บ แนนน้องสาวหนิงปณิตาลั่นคำเดียวสั้นๆแต่มีสะดุ้งโหยง จากประเด็นของหนิงปณิตาและจินจรินธรรมวัฒนะที่ตอนนี้ถูกพูดถึงอีกครั้ง หลังหนุ่มจินเปิดใจในรายการคนละเป็ก EP 0.2 ทางช่อง YouTube ของเป็กสัญชัยกับธัญญาธัญญาเรศ ในขณะที่สาวหนิงออกมาเปิดใจต่อหลังมีกระแสข่าวร้อนแรงอีกครั้งผ่านรายการแฉ นอกจากนี้พบว่าแนนชุมพิชาน้องสาวแท้ๆของสาวหนิงได้คอมเมนต์ข่าวของหนุ่มจิน ที่ได้ให้สัมภาษณ์ในรายการคนละเป็กโดยสาวแนนได้ลั่นคำเดียวสั้นๆแต่สะเทือนโซเชียลไปเลย โดยคอมเมนต์บอกว่าเพื่อชาวเน็ตกดไลค์เห็นด้วยจนติดท็อปคอมเมนต์เลยล่ะค่ะ